รู้หรือยังว่าอะไรเอ่ย แต่งแต่งแต่ง อาหารผู้เฒ่า ผู้เฒ่ายาก แต่ฉันไม่ผู้เฒ่า นี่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  กินแบบเนี้ย คนอีสานเขาจะเขาจะเรียกว่าบ่ายข้าบ่ายบ่ายมะขามเนาะ แต่ว่าบ้านภาษาอื่นไม่รู้ว่าอะไร คนภาคกลางเขาทานกินเป็นไหมฮะ กินแบบเนี้ย อืม อร่อย อีกหน่อยก็จะออกเยอะแหละมะขาม มะขามหวาน แถวเพชรบูรณ์แถวอะไรจะออกมาเยอะแล้วเนาะ แถวเมืองลงเมืองเลย ลุงหญิงได้กินแล้วจ้า เดี๋ยวข้าวใหม่ มันต้องกินกับข้าวใหม่เนาะ มันถึงจะอร่อยมันจะเข้ากันดีที่สุดเลย นานแล้ว ถ้ากินซื้อมาให้พ่อ แต่ตัวเองก็อยากกินนั่นแหละก็เลยมากินก่อน ลุงหญิงทาลิปด้วยจ้าวันนี้ เป็นยังไง ได้ยังกินแรงนะจ้า ตอนแรกพวกเจ้าได้เห็นยังกินแรงกัน หมูน้ำดอก อืม ไปตลาดมาแต่ฉันก็มีของเซอร์ไพรส์พวกคุณอีกนะจ๊ะ จะดูตอนนี้มา เอาดูตอนนี้ก็ได้ ได้ของเซอร์ไพรส์ แตงแตงแตง แตงแตงแตง มาอีกแล้วจ้ะ โครงการคนละครึ่ง ขอบคุณโครงการคนละครึ่งจ้ะ หอมมากเลย พักก่อน แกะมันหลด ขอบคุณโครงการคนละครึ่ง รอบสอง ทุเรียนรอบสองของปีนี้ หอม ลูกใหญ่อยู่นะ เกือบเท่าหน้าฉัน เอาละเด้อ มะขามพอก่อน เอาให้พ่อกินพรุ่งนี้ อืม แล้วเผาได้ปะ อ๋อ อืมชอบ ยั่วไหม อืม ฮะ เขาสิว่าฉันเถ่าบอกถึงชุดเรื่องกับข่าว มันบ่เถ่าเด้อ มันต้องไหนวะ กินดีวะ อืม ถือซะว่ากินของหวานก็แล้วกันเนาะ อืม เม็ดน้อยๆอืมกินทุกอย่างกันเอาไปต้มในบะหน้ามันขึ้นได้แบบมือเนาะ จะเอาไปต้มแกะเปลือกกิน มันแพงหลาย ลืมถามไปแล้วรถจะบาท เห็นเป็นอันนี้มันบอกว่าคนละครึ่งข่อยก็สแกน เขาไปต่อเขาจักบาทเขารอหลายบ่กล้าต่อ จะอาย อืม อืม โอ้ยเป็นคนต่างอีกแล้ว แซ่บ ให้กินบ่ หลายคนก็สิกินกับข้าวคือกันกับข่อยล่ะ เอาบ่มีแนวกินข้อยก็กิน อั่น กินข้าวกับบักทุเรียนข้อยก็สินอน อืม กินอยู่ห้องแอร์มื้ออื่นเอื้อยข้อยมาบ่ตบข้อยว่า ก็สร้างมาแล้วเนาะเราอยาก มันก็สิเหม็นอบอยู่นี่แหละเนาะ อืม พอละ อิ่มแล้ว หาข้ามกันเนาะ ทุเรียน คิดว่าเป็นข้าวเหนียวทุเรียนกันแล้วกันเนาะ อันเป็นข้าวเหนียวซื่อบ่ใส่ทุเรียนบ่ใส่อัน คิดว่าข้าวเหนียวทุเรียนกันแล้วกัน อืม ไปละอืม โอ้คำใหญ่หลาย